ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ขอบคุณครับ โดยตามปกตินะครับสโมสรโรตารี่ดุสิตนะครับก่อตั้งมา ห้าสิบสาม ปีนะครับก็จะไม่มีการเคารพธงชาติเลยนะครับโดยการเคารพธงชาติครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของดุสิตเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อการประชุมครั้งที่หนึ่งที่ผ่านมานะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่เกิดวิกฤตในการชายแดนนะครับไทยกัมพูชานะครับก็ถือเป็นโอกาสดีที่ผมคิดว่า สโมสรดุสิตเราจะได้เริ่มเคารพธงชาติเหมือนกับสโมสรอื่นๆเขาบ้างนะครับเพราะว่าตอนที่เราก่อตั้งมาเนี่ยก็คือยังไม่มีกฎในเรื่องของการเคารพธงชาติเท่าไหร่นะครับก็ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับสโมสรดุสิตก็จะมีการเคารพธงชาตินะครับ
เขมรเป็นเหตุ เขมรเป็นเหตุ
ครับก็ในวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่เราจะมี ผู้บรรยายนะครับมาพูดถึงเราในวันนี้นะครับขอต้อนรับท่านโรตาเรียนดรพอลีน โปษยานนท์นะครับ จากสโมสรโรตารี่กรุงเทพนวมินทร์นะครับซึ่ง ท่านนะครับนอกจากเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านศาสตร์แห่งบุคลิกภาพแล้วท่านยังมีจิตใจบุญนะครับซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวเราให้ท่านเล่าดูว่าเป็นยังไงครับขอบคุณครับ ครับ แล้วก็สำหรับช่วงต่อไปนะครับจะเป็นช่วงของข่าวนายกนะครับ ก็หลังจากที่เรามีงานสถาปนาสโมสรโรตารี่ดุสิตในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะครับก็มีมวลมิตรโรตาเรียนนะครับมากกว่า ห้าสิบ สโมสรมาร่วมแสดงความยินดีนะครับต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับโดยจัดที่โรงแรมมนเทียนแห่งนี้นะครับชั้นชั้นสองนะครับวันนี้ขอบคุณคนที่ทำอาร์ตให้นะครับขอบคุณครับ โอเค ครับนี่เป็นภาพบรรยากาศโดยโดยรวมนะครับนี่คือภาพของบุคคลที่ยังไม่ยอมกลับบ้านนะฮะ อยู่กันถึงห้าหกโมงนะฮะ สามทุ่มนะสามทุ่ม
สามทุ่มสามทุ่ม
ครับแล้วก็นี่เป็นภาพรวมของสมาชิกนะครับปัจจุบันสมาชิกดุสิตมีทั้งสิ้นสิบแปดคนนะครับ ก็วันนั้นเรามากันสิบเจ็ดคนนะครับท่านเดียวท่านที่ปรึกษาอดีตนายกดรธนูขุนชนนะครับติดติดธุระนะครับนี่เป็นภาพหมู่นะครับในในบรรยากาศในวันนั้นนะครับ แล้วก็วันที่สิบเก้ากรกฎาคมนะครับก็ไปร่วมงานของสโมสรโรตารี่บางกอกฮาร์โมนีนะครับที่ใส่ชุดอย่างนี้คือเขามีธีมนะฮะธีมนานาชาตินะครับของผมก็ธีมคล้ายๆเป็นมัทดอร์นะฮะมัทดอร์แล้วก็ส่วนโรตารี่นายกดรเชอรี่ก็จะเป็น กิโมโนนะฮะน่ารักไหมครับ โอเคครับภาพต่อไปนะครับครับอันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศที่ท่าน ดรกุ้งนะครับแล้วก็ปอด้วยนะครับไปร่วมงานด้วยเป็นเป็นญี่ปุ่นกับอะไรนะฮะดรกุ้งเป็นอะไร ไม่รู้เหมือนกัน ครับภาพต่อไปนี้อ่านั้นท่านท่านนายกเอนะครับก็เป็น เกาหลีนะครับ อ่าแล้วก็วันที่ยี่สิบสองกรกฎาคมนะครับไปร่วมงานสถาปนาของสโมสรโรตารี่แบงคอกชาริตี้นะครับก็ มีวันบิ๊กโรตาเรียนจากหลายสโมสรมาร่วมเช่นเคยนะครับ และพี่รัตนานะครับเป็นนายกของปีนี้นะครับ แล้วก็มีวังสลาลมนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดไปร่วมงานของวังสลาลมคอของครั้งแรกนะฮะ